ก็แล้วกันอ่ะอีกข้อหนึ่งอะไรกันดี ขอโทษ
เฮ้ย
ไปดูรูปกันเลย ลูก
ลูก
ขออีกข้อหนึ่งขออีกข้อหนึ่ง
ลูก
ไม่มาไม่มาเหรอ เอามาแล้ว
เอาแล้ว นกฮูก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห นกฮูก
นกฮูก
นกฮูกตัวเป็นนกฮูกหัวเป็นอะไร
หัวเป็นอะไร
อันนี้เชื่อว่าทุกคนน่ะน่าจะจินตนาการได้เพราะพี่กล้วยมองว่าพี่กล้วยเคยเห็นรูปนี้มาจากไหนก็ไม่รู้ เออ พี่กล้วยเคยเห็นรูปนี้มาจากไหนก็ไม่รู้นี่มีการแต่งตัวจัง อ่ะ ตัวเป็นนกฮูก
หัวเป็นงู
เป็นอะไร
มีคนไปบอกว่าหัวเป็นงู
ข้อนี้พี่กล้วยว่าง่าย แล้วก็หลาย ๆ คนตอบสัตว์ตัวเนี้ยมาเยอะมากตั้งแต่แรกเลย
มีคนบอกผิด เอ้ยไม่ใช่ มีคนบอกว่า
จิ้งจก
เมื่อกี้หายไปไหนแล้ว
โอเค อยากดูมา มา มา มารีบตอบรีบตอบรีบตอบม้าม้าสิงโตมา หัวไก่ หัวไก่ หัวอ่ะหัวไก่
หัว อ๋อ มีคนบอกว่า นี่ไง มีคนบอกเป็ด
มีคนบอกแมว โอเค โอเค
ฉลาม
ในนี้ตอบเยอะนะ ฉลามก็มาอะไรก็มา ขอเฉลยกันเลยดีกว่า มีคนตอบว่ามีคนตอบมาหลากหลายอย่างมากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าตัวเป็นนกฮูกหัวก็เป็น
เฮ้ย
นี่นะคะคือนกเขาแมวที่จริงใจค่ะ
เอ้ย
นกเขาแมวที่จริงใจนะคะ
เป็นนกฮูกที่ร้องว่าวิววิววิว
อันนี้คือโออูระเมียวเมียวเมียว
อันนี้คือ
โอ้เมียวเมียวเมียว
โอ้ยโอ้ โอเคได้เล่นกันสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพักเบรกความสนุกนี้ไว้ก่อนช่วงหน้ามีแจกของด้วยฉะนั้นรอติดตามกันได้เลยตอนนี้พักสักครู่นึงค่ะ
พักก่อนนะ
ตัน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 ตับตับตัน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 ตับตับตัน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 ตับตับตัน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 ฉันจะบูม BOOM Station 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 BOOM Station
งานเสร็จแล้ว
โฟมอสโอเมก้ามี DHA เพิ่มขึ้น 60% โอเมก้า 369 ผสมได้อาหาร PDX
ได้ไหมครับ
โฟมอสโอเมก้า 369 ฟันโอ6ชิ้นคุ้มนะ6ชิ้นคุ้มนะ6ชิ้นคุ้มนะฟันโออร่อยฟันโอ้โห คุ้มจริง
สาวกกล่องสุ่มห้ามพลาดกล่องสุ่มโมเดลหมูน้อยจีจีบอลดุกดิกดุกดิกสุดน่ารักมีให้สุ่มกันถึง 6 แบบในราคาเพียง 429 บาท จากราคาปกติ 590 บาท ด่วนมีจำนวนจำกัด สั่งซื้อได้ทาง Line Official @BoomerangTH TikTok Boomerang Thailand Shopee Boomerang Shopping
สติกเกอร์หมูน้อยจีจีบอลสุดน่ารัก
ที่บอลน่ารัก
กดส่งให้เพื่อนได้ทุกวันไม่ซ้ำแบบจะซื้อใช้เองหรือส่งเป็นของขวัญก็ได้
จุดสมมติในทุกวันที่ แบบ จะใช้หรือสวยของขวัญได้
ดาวน์โหลดกันได้แล้ววันนี้ที่
เพียงได้แล้ววันนี้ ที่นี่
Line Store
The Store ตบดัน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 ตบตบดัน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 ตบตบดัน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 ตบตบดัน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 สันจมูก BOOM STATION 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 BOOM STATION
มากันเลยค่ะทุกคนช่วงสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ อยากจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเราแจกจริงแจกแน่นอนใครที่ชอบดูหนังตั้งตารอ
ค่ะ ค่ะ
ได้เลยบ่งตาได้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะพี่กล้วยเนี่ยก่อนที่จะไปแจกกันต้องถามน้องๆทุกคนก่อนว่าใครชอบการ์ตูนเรื่องสเมิร์ฟ
ค่ะ นี่เด็กนี่นิวค่ะ
นี่ชอบ
ตัว กิ้วกิ้ว
สีฟ้า
กิ้วกิ้ว
น่ารักอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะสาวกเจ้าจิ๋วตัวฟ้าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ
กิ้วกิ้ว ค่ะ
เรา อุ๊ยอยากได้อ่ะ มีบัตรชมภาพยนตร์สเมิร์ฟฟรี2ที่นั่ง ก็คือเดือนกรกฎาคมนี้คือเดือนนี้นั่นเองนะคะบูมแมลงเนี่ยอยากจะเชิญชวนทุกคนมาร่วมสนุกค่ะ ดูหนังฟรีกับเหล่าสเมิร์ฟนี่แค่ทำตามกติกาแบบง่ายๆเลยนะคะ
มาค่ะ
ก็มีสิทธิ์รับบัตรชมภาพยนตร์เรื่องสเมิร์ฟได้ค่ะ ซึ่งรอบที่เราจะให้ทุกคนได้ไปดูก็คือวันที่ 20 กรกฎาคมนี้นะคะตอน
ค่ะ
11 โมงค่ะ ที่โรงภาพยนตร์เมกาซีนีเพล็กซ์เมกาบางนานะคะฟรี
ค่ะ
2 ที่นั่งไปเล
สองที่นั่ง
ย ใช่ แล้ววันนี้นะคะพี่กล้วยเนี่ยก็มีการ์ตูนเรื่องสเมิร์ฟนะคะ เป็นตัวอย่างมาให้ทุกคนได้ดูกัน
อุ๊ย
แล้วก็มีกิจกรรมดีๆ อีกมาฝากทุกคนด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้ให้ทุกคนไปดูตัวอย่างเรื่องของสเมิร์ฟก่อนดีกว่าค่ะ ไปดูเลย
I got one. And get ready.
Thanks, Clumsy.
Get ready for a new adventure. We may be adorable, but
There's nothing we can't accomplish together.
Sound effects, Smurf, can you back off?
บูมเมอแรงชวนคุณผจญภัยกับก๊วนตัวฟ้า เสมอเพียงซื้อสินค้าบูมพาว 245 บาททางช้อปปี้บูมเมอแรงช้อปปิ้งรับบัตรชมภาพยนตร์เสมอ 2 ที่นั่งณโรงภาพยนตร์เมกาซีนีเพล็กเมกาบางนาในวันที่
แบบ ช้อปปิ้งบูแรงช้อปปิ้ง ภาพยนตร์เนอะ นะ เรื่องภาพยนตร์ แล้วก็สนุกในกับบางนา ที่
20 กรกฎาคมร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้
20 กรกฎาคม ที่สุดได้แต่วันนี้
ถึง 16 กรกฎาคมติดตามรายละเอียดและกติกาเพิ่มเติมได้ทาง
กรกฎาคม จำละเอียด เติมนะคะ
Facebook บูมเมอแรงไทยแลนด์
บุ๊กบูมแรงไทยแลนด์
มาสิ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 อยากดูอยากดูอยากดู
โอ้ยน่าดูมากเลยค่ะพี่กล้วย
อุ๊ย
นี่เนี่ยจะเป็นหนึ่งคนแรกที่จะไม่พลาดเด็ดขาดซึ่งอย่างที่พี่กล้วยบอกไปว่า
ว่า
มีกติกาง่ายๆซึ่งกติกาที่นินิวจะพูดต่อไปนี้ก็คือง่ายจริงๆค่ะ
ใช่ อ่ะตั้งใจฟัง
อ่ะอย่างแรกเลยนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยซื้อสินค้าบูมพาว
ค่ะ
เพียง245 บาทย้ำนินิวย้ำนะคะว่าต้องเป็นโปรนี้เท่านั้นเป็น 245 บาทนะคะ แล้วเพื่อนๆเนี่ยก็อย่าลืมมีหลักฐานการซื้อ ซึ่งสามารถสั่งซื้อได้ทางแอปส้มนะคะบูมแมลงช้อปปิ้ง
ใช่ ก็คืออย่างที่บอกมีหลักฐานการซื้อก็คือพอซื้อเสร็จแล้วเลยเรียบร้อย
ใช่ค่ะ ซื้อเสร็จ
แคปหน้าจอ
แคปหน้าจอค่ะ แล้วก็ส่งมาใน inbox บ้านฟ้าบูมแมลงไทยแลนด์ค่ะ ก็แน่นอนว่ารับไปเลย บัตรชมภาพยนตร์สเมิร์ฟ2ที่นั่งค่ะ ซึ่งนี้เนี่ยจะบอกว่าแค่ 100 ออเดอร์แรกเท่านั้นถึงจะได้ฟรี
โอ้แค่100ออเดอร์แรกเอ้ยมันดูเหมือนเยอะนะ100แหละแต่มันนิดเดียวเองนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็นอกจากบัตรชมภาพยนตร์เนี่ย เราก็จะมีเสื้อลายสเมิร์ฟ tattoo สติกเกอร์
เพื่ออาจจะได้ด้วยอะไรอย่างนี้ไม่แน่ไม่แน่แต่ว่าเอาจริงๆแค่แบบว่าซื้อบูมพาวตามโปรโมชั่นที่เมื่อกี้บอกไปเนี่ยก็ได้ดูหนังแล้วนะคะในวันที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
20 กรกฎาคมรอบ
ค่ะ
11 โมงคือวันอาทิตย์เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนคงแบบว่างแหละไปเที่ยวกันที่แบบว่าเมกะบางนาไปดูที่โรงภาพยนตร์เมกะซีนีเพล็กซ์กันนะคะรับรองว่าสนุกแน่นอนซึ่งสามารถร่วมสนุกกันได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะจนไปถึงวันที่ 16 กรกฎาคมก็คือวันพุธหน้า1อาทิตย์เท่านั้น1อาทิตย์เนี่ยมันผ่านไปไวมากๆเพราะฉะนั้นอย่าลืมเล่นกิจกรรมนี้กันแค่100ออเดอร์เท่านั้นนะคะห้ามพลาดคุ้มสุดๆ
อ่า ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ ค่ะ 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 แต่ ค่ะ พี่กล้วยคะ แต่ว่าช่วงต้นเบรก
อ่ะฮะ
พี่กล้วยบอกนิดนึงไว้ว่าจะมีของแบบแจกด้วยใช่ไหมคะ
คือเมื่อกี้ก็ว่าแบบ แจกไปแล้วอันนี้ก็แจกอีกอ่ะใช่ค่ะทางช่องบูมแมลงนะคะจะแจกบัตรชมภาพยนตร์เสมอ20ที่นั่งกันไปเลยอันนี้คือแยกจาก100ออเดอร์นะ
อ่ะ ค่ะ อ่ะแยกอีกที อันนี้จะแบบฟรีๆ
ถูกต้องใครที่แบบพลาดใน100ออเดอร์นั้นไปไม่เป็นไรค่ะเราก็มีแจกนะคะก็คือ20ที่นั่งกันเลยค่ะแจกแค่นี้มันดูแล้วมันไม่พอแน่นอนนะคะแบบ
ค่ะไม่เป็นไร ค่ะ
ใครจะได้แค่บัตรชมภาพยนตร์แค่นั้นไม่มีเราแจกจุกๆกันไปอีกนะคะใน20คนนี้ค่ะจะได้รับเสื้อลาย
ไม่
limited ของการ์ตูนเรื่องสเมิร์ฟไปอีกมีทั้งหมด5รางวัลนะคะแค่นั้นยังไม่พอ
ยังไม่พอ
ยังมีสติกเกอร์ tattoo ค่ะอีก10รางวัลนะเพราะฉะนั้นก็ไปรอลุ้นกันเลยนะคะว่าใครจะได้ก่อนเพราะว่าไปก่อนมีสิทธิ์ที่จะได้เลือกก่อนว่าใครจะได้อะไรนะคะ
ค่ะ อ่า
ก็คือไปรับได้ที่หน้าโรงภาพยนตร์เมกะซีนีเพล็กซ์เมกะบางนาในวันที่
ค่ะ
20 กรกฎาคมค่ะก็คือบอกเลยว่าของแจกเยอะมากไม่ใช่แค่บัตรชมภาพยนตร์แต่ว่ามีเสื้อลาย limited เนาะแล้วบางคนอาจจะได้แบบสติกเกอร์
ค่ะ
tattoo
น่ารักเนาะพี่กล้วยนี่เลย
นี่ตามที่คนเห็นนี้เลย
ถ้าใครอยากได้แบบฟรีๆแบบนี้ไปเลยก็ฟังคำถามที่พี่กล้วยจะถามให้ดีๆนะคะ ถ้าพี่กล้วยถามคำถามไปแล้วให้เพื่อนๆเนี่ยไปคอมเมนต์โพสต์ล่าสุดที่บ้านฟ้าบูมแมลงไทยแลนด์นะคะ ย้ำว่า บ้านฟ้าเป็นโพสต์ล่าสุดที่ไม่ใช่ในไลฟ์สดตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ทางทีมงานก็จะโพสต์คำถามตอน 6 โมงเย็นค่ะ เมื่อรู้คำตอบก็เก็บไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เก็บไว้ก่อน รอไปคอมเมนต์อีกทีตอน
6 โมงเย็น
6 โมงเย็นในไลฟ์ในเพจบ้านฟ้าไม่ใช่ไลฟ์นะ
ถูกต้อง ก็คือพอจบไลฟ์ปุ๊บทุกคนไปคอมเมนต์เลย
ปุ๊บ เข้าเลยค่ะ กด
ทันที
พอจบไลฟ์ปุ๊บก็กดเข้าไปที่ช่องบูมเลย บูมแมลงไทยแลนด์แล้วก็
ใช่
ลาพิมพ์ พอโพสต์มาปุ๊บ
เออพิมพ์เลยพิมพ์เลยพิมพ์คำตอบเลยเพราะฉะนั้นใครจะอยู่ช่องทางไหนก็แล้วแต่นะคะ
พิมพ์เลยพิมพ์เลย
ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ดูทีวีอยู่หรือว่าดูในบ้านแดงอยู่หรือว่าดูใน
ค่ะ ตัวร้ายในเรื่อง
TikTok อยู่นะคะ ย้ายมาที่ Facebook ได้แล้วก็มาแบบว่าตอบคำถามกันได้ แต่ตอนนี้ดูรายการของเราให้จบก่อนแล้วค่อยไปคอมเมนต์กันอ่ะเพราะฉะนั้นคำถามถามว่าอะไรเดี๋ยวเราจะมาถามกันเลย
ใช่ให้จบกัน ค่ะ
เชื่อว่าหลายคนก็คงรู้จักสเมิร์ฟกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว เพราะว่าเรื่องนี้เป็นการ์ตูนที่พอพูดปุ๊บนึกภาพปั๊บออกเลยทันที งั้นพี่ก็ขอถามคำถามที่มันดูแบบ advance ยากที่สุดไปเลยก็แล้วกัน
ค่ะ
น้องๆคงอาจจะบอกว่านี่แหละยากแล้วเหรอ อะไรอย่างนี้อ่ะแต่สำหรับพี่กล้วยมองว่ายากพูดไว้ก่อนว่ายาก
เออ
พี่กล้วยจะถามคำถามมันนะคะทุกคนเตรียมตัวเอาคำตอบนี้เนี่ยไปตอบในโพสต์ล่าสุดของบ้านฟ้านะคะ
ค่ะ
เพจบ้านฟ้าของบูมแมลงไทยแลนด์นะ ไม่ใช่ในไลฟ์นะคะทำคำถามถามว่า ตัวร้ายในเรื่องสเมิร์ฟมีชื่อว่าอะไร
อุ้ยนี่รู้
เดี๋ยว
อุ้ย
เผื่อบางคนไม่รู้ขอใบ้ให้นิดนึงนะคะ
รู้ไปรู้ไป
ว่าเขาเป็นพ่อมด
กุ๊กกุยมาลุกุ๊กกุย
อ่ะ ใครรู้คำตอบนะคะ ทุกคนไปพิมพ์ในใต้โพสต์ของเฟซบุ๊กนะคะ ของบ้านฟ้าบูมแมลงไทยแลนด์นะคะ ให้พิมพ์ขึ้นต้นด้วย BOOM Station ก่อน และตามด้วยคำตอบที่ถูกต้องว่าตัวร้ายในสเมิร์ฟเขาคืออะไรเขาชื่อว่าอะไร
ถ้าเมื่อตอบถูกแต่ลืมพิมพ์คำว่า Boom Station เนี่ยก็พลาดตั๋วไปเลยนะทุกคน
ใช่พลาดของรางวัลสุดน่ารักอย่างเสื้ออย่างสติกเกอร์
ใช่
tattoo ไปด้วยนะคะทำให้ถูกตามกติกานะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคอ่ะวันนี้นะคะพี่กล้วยก็บอกเลยว่าสนุกสนานมากๆนะคะ อยากให้ทุกคนได้มาร่วมสนุก joy ๆกันอย่างนี้ในทุกๆกิจกรรมที่ทางบูมแมลงเนี่ยมีมาให้ ยิ่ง BOOM Station มาจัดทีไรแน่นอนมันต้องมีของแจก มีของรางวัลเนาะมีเกมมาให้เล่นอย่างนี้ตลอดเลย แล้วก็ดีใจมากๆที่ทุกคนได้มาอยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะเอางี้ดีกว่า ไม่ว่าใครจะได้ของรางวัลยังไง 20 คนหรือว่า 100 ออเดอร์ก็แล้วแต่นะคะ
ค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วก็ไปดูสเมิร์ฟให้สนุกสุดเหวี่ยงกันไปเลย
ค่ะจะบอกว่าวันนี้รายการของเราคือกิจกรรมแน่น
ค่ะ ใช่
แจกจุกเนื้อหาครบสาระได้และใครเนี่ยอยากดูการ์ตูนสนุกๆที่เราเพิ่งบอกไป
จริง จริง ค่ะ
หรือว่าอยากดูการ์ตูนไหนเนี่ยก็สามารถดูได้ที่ช่องบูมแมลง89ซึ่งการ์ตูนของช่องนี้เนี่ยไม่ธรรมดามันครบรสอย่างแน่นอน
ใช่โอ้ยแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกิจกรรมของทางช่องบูมแมลงด้วยค่ะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายที่ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะคะ
ค่ะ
คือนอกจากการ์ตูนสนุกๆแล้วเนี่ยมีกิจกรรมที่แบบเราไปจัดอีเวนท์ที่ไหนทำอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
น้องๆรอดูกันได้เลยนะคะเผื่อบางทีเนี่ยบูมแมลงเนี่ยไปจัดกิจกรรมที่ห้างนั้นห้างนี้ห้างโน้นหรือว่าแบบมี
ค่ะ ตามโรงเรียนที่มี school tour ไว้ล่าสุด
ใช่ น้องๆ ก็จะได้ไม่พลาดกิจกรรมสนุกๆ อย่างนั้นกันไป เพราะว่าเราไปจัดทั้งทีเนี่ยเราไม่ได้ไปเฉยๆนะ
ค่ะ
บางทีเราก็พาพี่ๆ
ค่ะ
เหล่าตัวการ์ตูนเนี่ยไปหาถึงที่
ใช่ ค่ะ
บางทีเราก็แบบให้น้องๆ เนี่ยได้ของรางวัลกันแบบเต็มไม้เต็มมือ
ใช่ค่ะอย่าง
อยากจะกลับไปเป็นเด็ก
ตอนที่นิวไป school tour ล่าสุดคือ
เป็นไง
น้องมีถุงมีสกอตคิด มีขนมสติกเกอร์จากบูมแมลงถือให้พี่นี่นี่ดูสิ
เอ อ
แล้วก็แบบ
อวดอวด
คือเขาอวดกันแล้วคือได้ของ
หนูไม่ได้โชว์หนูแค่อวดนะคะพี่นินิว
คือได้ของเยอะแล้วก็จุกมากจริงๆค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าแบบมันสนุกจริงๆ แล้วน้องๆก็มีเกมหลาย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 ด่านมีหลายซุ้มแล้วน้องก็แบบ
ใช่ ถูกต้อง เออ <laughs> อยากเล่นกันใหญ่เลยนะคะอะแต่ว่าตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ที่ทุกคนยังอยู่ด้วยกันเนี่ยขอบคุณมากๆเลยนะที่ยังอยู่ด้วยกันจนแบบว่าเราจะจบรายการกันแล้วนะคะ ไหนมาดูกันดิว่าคอมเมนต์แต่ละคนเนี่ยกำลังพูดถึงอะไรคุยอะไรกันอยู่ มีคนตอบคำถามมาอยู่ในไลฟ์ Facebook ของเราตอนนี้นะคะ ทุกคนถ้าใครตอบมาแล้วเนี่ยเราไม่ได้ดูคำตอบจากในไลฟ์
ใช
Facebook ต่อนนี้นะ
ใช่ค่ะ
ให้ทุกคนไป เขียนคำตอบในโพสต์ล่าสุดของทางแฟนเพจบ้านฟ้าบูมแมลงไทยแลนด์นะคะ เดี๋ยวจบรายการหนูค่อยไปคอมเมนต์กันนะทุกคน
ให้ไปคอมเมนต์ค่ะ อีก 2 นาทีทุกคนเตรียมตัวเตรียมคำตอบไว้ได้เลย
โอเค
อย่าลืมพิมพ์คำว่า Blue Station ด้วยนะ
ใช
ใช่
่
อย่างที่นี่นิวดูเนี่ย ตอนนี้ก็มีคนตอบมาเต็มเลย แต่ว่า เราจะไม่ได้ดูจากในไลฟ์สด Boom Station ตอนนี้นะคะ แต่ว่าจะไปดูในโพสต์ที่ทีมงานได้ลงไว้ค่ะ
ค่ะ
ตอน6 โมงเย็น
ถูก ถูกต้องเลยนะคะอ่ะวันนี้เรียกว่าสนุกสนานมากๆเลยนะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายเป็นสุดท้ายจริงๆเลยนะคะยังไงก็ให้ทุกคนติดตามรายการ
ค่ะ สุดท้ายสุด
Boom Station กันเอาไว้เลยนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามการ์ตูนสนุกๆที่เรานำมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะทั้งการ์ตูนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาแบบใหม่แกะกล่อง
ค่ะ
หรือว่าการ์ตูนที่เพิ่งหายไปนาน ไม่ใช่เพิ่งหายสิ หายไปนานแล้ว
หายไปนาน
แล้วเพิ่งจะกลับมาก็ติดตามได้หรือการ์ตูนที่ยังมีอยู่
เพิ่งกลับมาใหม่
ก็อยากให้ติดตามทุกๆเรื่อง เมื่อกี้พี่กล้วยเห็นมีคนเขียนไว้อยู่ว่าอยากดูการ์ตูนแล้วครับ
ใช่
เดี๋ยวรายการของเราจบเราไปดูการ์ตูนกันให้สนุกสนุกเลยนะ พรุ่งนี้จะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่
ใช่ค่ะ
พรุ่งนี้วันหยุดด้วย ดูทั้งวัน
เย้ โอ้ยไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวแบบพ่อกับแม่น้องเขาจะดู
<laughs> อ๋อเหรอ
เราต้องแบบ
อ๋ออยากดูอย่างอื่นแบ่งกัน
แบ่งเวลา
อ๋อโอเคโอเค ถ้าเป็นพี่กล้วยสมัยก่อนคือดูทั้งวันเลย <laughs> ไม่มีหรอกให้คุณพ่อคุณแม่ดูตอนเราเด็กๆอ่ะแต่ว่าจริงๆค่ะทุกคนก็แบ่งๆกันดูนะคะ อย่าลืมแบ่งเวลาไปกินข้าวทำการบ้านทำนู่นทำนี่ทำกิจกรรมต่างๆ
ค่ะ
เยอะแยะมากมายนะคะ
ค่ะ
อยากให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันดูการ์ตูนกันสนุกๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดูกิจกรรมของช่องบูมแมลงกันตลอดไป ขอบคุณที่ติดตามกันมาตั้งแต่เด็กยันโตเลย
ใช่ตั้งแต่ยอมรับเลยว่าตั้งแต่นี้นิวแบบเด็กๆจิ๋วๆสมัยที่แบบนินิวแบบพ่อเล่าว่าบูมแมลงอยู่สมัยตั้งแต่แบบนินิวยังอยู่ในท้องแม่
นี่นิวยังไม่มาเลย
แบบหนูยังพ่อแม่ยังไม่มีหนูเลยอะไรแบบเนี้ยคือแบบเขามีมานานมากแล้ว แฟนคลับหนาแน่นมากทั่ว
จริง
ถ้านินิวเดินไปนะคะ ทั่วประเทศแบบเดินไปตามทางรู้จักช่องบูมแมลงไหมคะ แน่นอนว่า
ต้องรู้จัก
99.99%ต้องบอกรู้จักค่ะรู้จักค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่ดูมาตั้งแต่เด็กเลย แบบนี้ค่ะ
จริง
แบบนี้เลย
<laughs> ใช่ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นแฟนคลับทุกคนคือกำลังใจของพวกเรานะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามกันและอย่าลืมติดตามการ์ตูนสนุกๆของช่องบูแดงตลอดไปเลยนะคะ
วันนี้หมดเวลาแล้วพวกเราต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊าย
ไปแล้วเหรอไป
สวัสดี
บาย
เร็วมากเลยอ่ะ
ไปแล้ว
เอาจริงๆนะทุกคนวันนี้ happy มากจะไปไหนนี่จะไปไหน นี่ไปไหน
ตะปะดาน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 ตะปะตะปะดาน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 ตะปะตะปะดาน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 ตะปะตะปะดาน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 สัจจะบุม BOOM Station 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 สนับสนุนโดย ทาปิลาโตมินิอร่อยสดชื่นสไตล์ญี่ปุ่น ตาดาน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  ตาดา MCN Global AV Group รายการต่อไป Go Go Bus